แม่คุณแม่แงนหน้าขึ้นหน่อย
ไม่ต้องเก่ง แม่ไม่ต้องเก่ง
นี่นะครับเป็น
จับโซ่ไว้จับโซ่ไว้
ขา
ขึ้นช้างครั้งแรกของแม่อิฟนะครับผม
ไม่ต้องครับจับหน้าตั้งครับ
ไม่ตกไม่เอาขาลงนิดนึง
นะครับ
อ่าเก่งมาก
นั่นแหละ
ไม่ต้อง
เก่ง
เอา
เก่ง
มาก
สวยสวยครับสวยสวย
เอาแมสออกหน่อย
สองนิ้วหน่อยสองนิ้วหน่อย
เอ
บนสูงบนสูง
อนะครับผมโอ้โห
บนสูงสูงลงบนสูงสูง
เออ
ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัว
สูงสูงสูง ลงเร็ว
เฮ้ย
ไม่ชูนิ้วเลย
ชีวิตนี้สุด
แม่ ตกใจตามเลยหนู
อ้าว
ตกใจตามเลย
เอา ปะปะปะ
อ่าเก่งมาก
บนสูงบนสูงบนสูงไอ้ขั้นสูงบนสูง บนสูง สูง
ถือให้ดีนี่โอเค
สูงสูงขาได้สูง
สวยมากภาพนี้สวยมาก
สูงสูงสูง
สวยมาก
สูงยกขาสูง
เอาสุดท้ายสุดท้ายมองกล้องนี้เลย
มามุมนี้มามุมนี้
สูงบนสูง
ค่ะ
แล้วกดถ่าย
บนสูงยกขาสูง
ไม่ใช่อันนี้ถ่ายอะไรเนี่ย เออนี่ถ่ายรูปเนี่ยนะ
วิว
เออ
เวลาแบบนี้เวลาแบบนี้มันเหมือนกับเราแบบ
สูงลง ให้จะไหมนะสูงลงสูง
เดี๋ยวเราจะไปข้างหน้า
สูงลงสูง
ผมลง
สูง ลง
แม่อิดใจกล้าค่ะ โอ้ระวัง โอ้เก่งมากตบมือหน่อยครับ
ก่อนเลยก่อนเลย
เออ
เดี๋ยวคราวนี้เอาแม่กอดแม่กอดหน่อย
เออภาพนี้ เอานี้ให้น้องอีฟบ้างอ่ะน้องอีฟ น้องอีฟพร้อมไหม ขึ้นไหม
ไม่มีรองเท้า
ไม่เป็นไรถอดรองเท้าได้
ต้องถอดรองเท้าขึ้นค่ะถอดรองเท้า
ไปเลยเร็วน้องอีฟ
ถอยหลัง ถอยไปเหยียบฟางนะ
เออบอกนี่แหละเห็นไหมจำมาถึงให้ใส่กางเกง
พี่โอบไปเฝ้ากับข้าวหน่อยแป๊บนึง
นั่นไงคนเฝ้า
เขาจะไปซื้อของ
<laughs>
ไปซื้อของด้วยสิอ่ะ
ไม่เป็นไรครับแม่อีฟคนเห็นทั่วโลกแล้วครับ <laughs> น้องอีฟมาไหม
ลง
กล้าเลยกล้าเลยน้องจักรี
สูง
ได
ขึ้น้ยกขึ้นสูงขึ้นสูงสูงยกสูงสูงสูงยกสูงยกสูง
เออ
โอ้ไปเอาหน้าบนก็ไปไล่เนาะ
อันนี้แบบว่าตั้งใจนะ ตั้งใจแกล้งกันเอง
ครับสวยๆ
มาครับ
นะคะ
ดีๆครับย่อขาดีๆย่อดีๆ
วันกล้วยนะครับผมได้ทั้งลิงและก็ช้างนะครับผมมีลิงกับช้างให้พ่อดูเลยนะอะไรเนี่ย
ย่อดีๆสูง เก็บมาอีกคือข้างหนึ่งเก็บ
ถอยเก็บถอย
เก็บถอยเก็บ
ถอยเก็บ ถอย
FC ครับ
เก็บไหมเก็บ
กล้วยหวีละ 50ยังอยู่นะครับ
เก็บบ้างเก็บเบอร์
วันนี้เป็นวันพ่อ นะครับใครอยากจะทำบุญนะครับบอกผู้จัดการหนึ่ง
ฮะ เสียงเก็บแล้วเสียงเก็บแล้ว
นะครับ เดี๋ยวผู้จัดการหนึ่งก็จะจ่ายเงิน